สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะคะ สวัสดียามเช้าๆเนาะ อ่าในคลิปนี้แอดก็จะพาตามต่อตามติดกับตัวเลขแนวทางของเซียนเซียนที่ให้มาเหมือนเดิมนะคะ ในคลิปนี้ ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่านทุกๆคนที่เข้ามา ติดตามที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องของแอดเด้อค่ะแล้วก็ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนเซียน อ่าคอมเมนต์ดีๆมาให้กันเป็นกำลังใจเสริมดีๆเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ถ้ามันบ่เข้ามันบ่ปังแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะ แล้วก็ กราบขอบคุณขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านที่ ให้กำลังใจทุกๆเซียนอีกเหมือนเดิมเนาะอันแนวทางในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางของ แม่มารวยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ มีไผเฮงปังบ่ค่ะ มาทั้งบนทั้งล่าง แตกบนแตกล่าง มาทั้งตัวเน้น แล้วก็มาทั้งตัวจับคู่ แล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะ อ่า แล้วก็เข้าตัวตรงๆค่ะ ตรงๆเนาะ ทั้งบนทั้งล่าง หกสี่กับหกเก้าค่ะ ของแม่มารวย อ่ะถึกอกถึกใจสำหรับ พี พี เอฟ ซี คนที่รอคอย แล้วก็ที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ที่รักเดียวใจเดียวเพิ่นนะเนาะหมานเฮงปังกันบ่ค่ะสำหรับแนวทางของแม่มารวยอ่ะจับตาห้ามพลาดเนาะ เพราะว่าเผลอๆเพิ่นมานี่ติดต่อกันสามงวดสี่งวดติดเด้อที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็จะมีแนวทางของคนยโสค่ะ คนยโสเข่าตัวเด่นค่ะ มาแต่ตัวเด่นเนาะ มาตัวเด่นนะสี่ห้าออกหกสี่สี่หก แล้วก็แนวทางของดาดาค่ะ ดาดาเด่นยังมาค่ะ เด่นยังมา ของลุงทรงอ่ายังไม่หลุดเนาะสำหรับเลขเด่นยังเดินอยู่ แล้วก็ของแมวน้อยนำโชคก็ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ นะคะ ตามต่อไปไหมค่ะ แล้วก็ของพ่ออเสรีเนาะอเสรี แล้วก็แนวทางของแต้วน้อยค่ะในคลิปนี้ กราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนเซียนนะคะ ที่ให้มาวางทางช่องเนาะกราบขอบคุณหลายๆเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียน กัน แต่ของแอดก็มีเข้ามีหลุดคือกันนะคะ ของแอดก็มีเข้ามีหลุดสำหรับเลขหลุดเนาะ มาตามต่อค่ะแนวทางของแม่มารวย แนวทางของแม่มารวยแตกบนแตกล่าง เข้าหกสี่กับหกเก้าตรงๆเนาะสำหรับเลขสองตัว สองตัวบนสองตัวล่าง แนวทางต่องวดวันศุกร์ค่ะ ศุกร์สุดสัปดาห์ สำหรับลาวพัฒนาของแม่มารวยวันนี้ให้วิ่งให้รูดซ้ายรูดเนาะ เด่นที่สามกับสี่ค่ะ รูดสามกับสี่เนาะ สองตัวให้ที่สามหกอ่าสามห้า ให้สามห้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่ห้าสี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้าค่ะอ่าสายวิ่งสายรูดจัดกันไปค่ะ สายตัวเน้นสายตัวตรงๆก็จัดมานะคะเนาะกับแม่มารวยอ่ะสำหรับตัวเน้นเน้นที่สามห้ากับสี่ห้าค่ะ ปังๆต่องวดค่ะ ให้ เอฟ ซี เฮงๆมันๆเนาะ มาต่อที่ของคนยโสค่ะ ของคนยโสนะคะ ของคนยโสให้เด่นที่สี่กับห้าเนาะงวดที่แล้วข่าวตัวเด่นสี่ค่ะ เด่นที่สี่ แต่ว่าเลขจับคู่ไปบ่ถึงเนาะ จับคู่ไม่ถึงให้สี่ห้าออกหกสี่สี่หกเนาะ แนวทางต่องวดค่ะ ของคนยโสเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่สำหรับเลขเด่นเนาะ แนวทางต่องวดสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างวันนี้ คนยโสให้เด่นที่แปดกับสี่ค่ะ สองตัวให้ที่แปดหกแปดสี่เจ็ดแปด สี่หนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็สี่สี่ค่ะ เลขสองตัวเน้นเน้นที่แปดหกแปดสี่แล้วก็สี่หนึ่งค่ะ เลขสามตัวให้ที่แปดสี่หนึ่งเนาะสามตัวหางเดียว สี่ตัวหางเดียวให้ที่แปดสี่แปดหกค่ะ ของคนยโสค่ะ แคปหน้าจอจ้า ต่อที่ของดาดาพารวยนะคะ ของดาดาพารวยเด่นยังมาให้เห็นอยู่เนาะยังไม่หลุด เด่นเก้า จับคู่ว่าถึงนะคะ ไปต่อและตามไม้สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงคนเนาะ ชอบก็จัดไปค่ะ แนวทางต่องวดของดาดาพารวยวันนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ศูนย์กับหนึ่งค่ะ สองตัวให้ที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเก้าเก้าแปดไปกลับให้พร้อมนะคะ เลขสามตัวให้ที่หนึ่งแปดเก้า สี่ตัวให้ที่ศูนย์หนึ่งแปดเก้าค่ะ เด่นที่ศูนย์กับหนึ่งค่ะ ของดาดาพารวย มาต่อที่ของลุงทรงค่ะ ของลุงทรงเมื่อคืนนี้หลุดนะคะ แต่ว่าเลขเด่นยังไม่หลุด เลขเด่นยังถือว่ามาให้เห็นอยู่สำหรับแนวทางเสียดายห้าเก้านะคะห้าเก้าให้ห้าเก้าออกหกเก้า อ่าแนวทางของลุงทรงงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเก้าศูนย์เนาะ เก้าศูนย์ตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็เลขเด่นออกเด่นห้าเนาะนี่หกเก้าเพิ่นงวดที่แล้ว มาออกงวดนี้เนาะแนวทางต่อค่ะของลุงทรง พี่ๆที่ติดตามแล้วก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเพิ่นแคปหน้าจอไปเลยเด้อมาต่อที่ของลุงส่งกับลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง วิ่งบนล่างเนาะวันนี้เด่นที่ศูนย์กับหกค่ะศูนย์กับหกสองตัวให้ที่ศูนย์สามศูนย์ห้าหกแปด สามหกหกสองแล้วก็เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดเก้าค่ะ เลขสามตัวให้ที่หนึ่งสามหกหกศูนย์สามศูนย์หกสองแล้วก็หนึ่งศูนย์ห้าค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัวกับสี่หางเนาะต่อที่ของแมวน้อยนำโชคค่ะ ของแมวน้อยนำโชค แมวน้อยหลุดไปเนาะค่ะ ขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามของแมวน้อยอยู่ ไปต่อนะคะบรสะแนวทางต่อค่ะของแมวน้อยนำโชคสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่เจ็ดกับห้าสองตัวให้ที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ห้าแปดห้าเก้าค่ะสำหรับตัวเน้นเน้นที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าห้าศูนย์แล้วก็ห้าแปดค่ะสามตัวให้ที่สามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเก้าค่ะ แนวทางของแมวน้อยนำโชคนะคะแคปหน้าจอ มาต่อที่ของอเสรีค่ะ ของอเสรีมือคืนนี่หลุดเนาะค่ะอ่าตามต่อค่ะ ขออนุญาตไปใหม่เนาะกับแนวทางของพ่ออเสรีอ่าต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของพ่ออเสรีงวดนี้ให้เด่นที่เจ็ดค่ะ เด่นที่เจ็ดสองตัวให้ที่เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเน้นทั้งสามหางเนาะค่ะ แล้วก็เลขสามตัวให้ที่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกแล้วก็แปดเก้าศูนย์ค่ะ แนวทางเลขสามตัวของพ่ออเสรีเนาะต่อที่ของแต้วน้อยจ้ะของแต้วน้อย งวดนี้หลุดเนาะที่ผ่านมาสองตัวจับคู่เข่าแน่อ่าเข่าอยู่เนาะแล้วก็เลขเด่นเดินดีตลอดอ่างวดนี้หลุดไปงวดนี้หลุดเนาะ แนวทางหลุด แนวทางต่อวันศุกร์ค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของแต้วน้อยงวดนี้เด่นที่สามกับหนึ่งหลักกับห้าค่ะ สามหนึ่งห้า สองตัวให้ที่สามหนึ่ง สามห้า หนึ่งห้า สองห้า เน้นทั้งสี่หางนะคะ แล้วก็เลขสามตัวให้ที่สามหนึ่งห้า สามสองห้าค่ะ แนวทางของแต้วน้อยนะคะ แคปหน้าจอ มักเซียนใดชอบเซียนใดจัดไปเนาะค่ะ มักเดียวใจเดียว ตามต่อเนาะ แนวทางทุกตัวย้ำเตือนทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะในการรับชมแล้วก็เบิ่งตัวเลขแนวทาง ถ้าเลขมันบ่เข้ามันบ่ปังแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้า ในคลิปนี้แอดก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามทุกๆยอดไลค์ทุกๆยอดกดแชร์เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็เอฟอ่าแล้วก็พี่ๆเซียนๆทุกๆท่านที่ให้แนวทางมาวางทางช่องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ